ตันหายดียัง เอ๊ะทำหน้าดีๆลูก
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้ชายก็เลี้ยงลูกได้ในช่องจังหวะชีวิต by Kob ฝากกดไลค์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ผู้ชายก็เลี้ยงลูกได้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเลี้ยงลูกบอลนะครับ แต่หมายถึงเลี้ยงลูกของผมเองนะครับ ต้องเท้าความก่อนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ย เราเจอสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้ผมเนี่ยออกจากงานมานะครับ จากที่ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ได้กลับมาอยู่บ้านที่สุพรรณกับแม่แล้วก็กับแฟนนะครับ ก็ในช่วงเวลานั้นก็ได้ มีโอกาสดูแลแม่แล้วก็ได้อยู่กับแฟนด้วยนะครับ ก็ถือว่าผมยังโชคดีนะครับ ที่ณเวลานั้นเนี่ยผมไม่มีหนี้ ไม่มีผ่อนบัตรเครดิตอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ ทำให้ผมยังสามารถที่จะ วางแผนการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้จนถึงณปัจจุบันนะครับ ในระหว่างที่ผมว่างงานเนี่ย ผมก็ใช้เวลาในการ ปลูก พืชปลูกผักนะครับ แล้วก็ ซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมห้องน้ำต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ใช้ ประสบการณ์ในการทำอุตสาหกรรมเสื้อผ้าสำเร็จรูปหรือว่าการ์เมนต์เนี่ย มาดีไซน์ออกแบบถุงห่ออินทผลัมและถุงเลี้ยงหอยขม จากไนลอนนะครับ ค้าขายทางออนไลน์ ก็เป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่ง ในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้คือเดือนสิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ย โรคโควิดระบาดค่อนข้างรุนแรงมากนะครับ ณ ปัจจุบันผู้ติดเชื้อก็อยู่ที่ สองหมื่น กว่าคนต่อวันนะครับ ก็ถือว่า โชคดีนะครับ ที่ที่ผมยังว่างงานอยู่ ผมก็เลยได้มีโอกาสดูแลลูกอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีความกังวลนะครับ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเลี้ยงลูกได้ดีแค่ไหนนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้กับทางพี่น้องทางแม่ แล้วก็ทางคลิป YouTube ต่างๆนะครับ ก็ทำให้เรา มีการลงมือทำปฏิบัติเรียนรู้ต่างๆ เรื่อยๆนะครับ เรียนรู้กับลูกว่า เฮ้ย ทำไมลูกถึงร้อง ทำไมลูกจะอึต้องทำยังไง ลูกเป็นไข้ไหม อะไรเงี้ย ลูกหิวไหม ดูยังไง สังเกตยังไง เดี๋ยวผมก็จะมาถ่ายทอดวิธีการ ในการดูแลลูกสังเกตลูกเลี้ยงลูกนะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกมาให้ทุกคนรู้จักกันนะครับ ว่าลูกผมหน้าตาเหมือนผมไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ อ่า นี่มาแล้วครับ อันนี้เป็นลูกชายของผมนะครับ หน้าตาเหมือนกันไหมเอ่ย ปัจจุบันนะครับ อายุของลูกผมก็เกือบจะครบสองเดือนแล้วนะครับ ลูกก็คลอดก็คือใช้วิธีการผ่าคลอดนะครับ คลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนคลอดออกมาก็หนัก สามพันสี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ตัวยาว ห้าสิบหก เซนนะครับ ก็คลอดมาได้ สามวันเนี่ยก็ต้องอบตัวเหลืองนะครับ ก็วันที่อบ อบ อบตัวเหลืองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีวิธีการยังไง แต่พอเราเห็นแล้วเนี่ยเขาถอดเสื้อผ้าลูกออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ปิดตาอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เราก็ต้องคอยพลิกตัวของเขาตลอดนะครับ เราก็รู้สึกว่าเรา เรา เราสงสารลูกนะครับ ก็ ก็เป็นห่วงเขานะครับ ก็อบตัวอยู่วันเดียวแล้วก็เช็คผลเลือดนะครับ ก็ผลปรากฏว่าสามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว เราก็เอากลับมาเลี้ยงที่บ้านนะครับ ก็ใช้วิธีในส่วนของชงนมให้ก่อนนะครับ เพราะว่าแฟนผมเนี่ยยัง ยัง ยังไม่มีน้ำนมนะครับ ในช่วง สองสาม วันแรกนะครับ ก็ในคลิปถัดๆไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการชงนมนะครับ แล้วก็สอนวิธีการอุ้ม สอนวิธีการดูสีหน้าดูการร้องของลูกนะครับ ว่า ว่าเขา เขา เขามีอาการเป็นยังไง แล้วเราจะดูแลเขายังไงไม่ให้เขาร้องนะครับ รวมถึงวิธีการอาบน้ำด้วยนะครับ แล้วก็การ การพัฒนาการของเขาต่างๆนะครับ แล้วก็จะมาเล่าถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆในคลิปฟังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ชายอย่างเราๆเนี่ยก็สามารถเลี้ยงลูกได้เหมือนกันนะครับ ไม่แพ้ผู้หญิงเหมือนกันนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคนด้วยนะครับ ว่าแฟนของคุณก็สามารถเลี้ยงลูกได้นะครับ แต่ว่าต้องให้เวลาเขาในการเรียนรู้ในการลงมือทำนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อย่างน้อยมันก็สามารถช่วยแบ่งเบาเราได้เยอะนะครับ แล้วก็ในขณะที่เราเลี้ยงลูกเนี่ยต้องบอกว่าเวลาในการกินข้าวเราเนี่ยไม่เป็นเวลาเวลาเลยนะครับ บางทีข้าวเช้าเนี่ยเราก็มากินเกือบเที่ยง ข้าวเที่ยงก็ไปกินเกือบเย็นนะครับ บางทีก็กินแค่วันละสองมื้อนะครับ ก็น้ำหนักลงไปประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับ สำหรับผมนะครับ แล้วก็อาการเลี้ยงลูกเนี่ย บางทีลูกงองแงต่างๆเนี่ย เขาไม่หลับไม่นอนประมาณ สองสาม ชั่วโมงเนี่ย บางทีเราก็ต้องอุ้ม บางทีวางก็ร้องเนี่ย เราก็อุ้มตลอดเวลา สิ่งที่ตามมาคือหนึ่งอาการปวดแขนเมื่อยล้าแขนแล้วก็อาการปวดหลังนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องบอกพ่อและแม่เลยนะครับ ก่อนที่จะลูกจะคลอดออกมาเนี่ย ต้อง ฟื้นฟูร่างกาย โดยเฉพาะกำลังแขน ให้มากๆนะครับ แล้วก็อาการปวดหลังเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีท่าบริหาร ให้คลายอาการปวดหลังแล้วก็ท่าอุ้มนะครับ ที่ว่าช่วยผ่อนคลายอาการปวดหลังได้นะครับ แต่ถามว่ามันจะหายไปไหม มันไม่หายไปหรอกครับ แต่ว่ามันบรรเทาลงได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดๆไป เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำคลิปอะไรมา เล่าสู่ให้กับ เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับพ่อแม่มือใหม่นะครับสำหรับพ่อแม่ที่มีลูกคนที่สองคนที่สามแล้วก็คงไม่ต้อง ไม่ต้องแนะนำกันแล้วนะครับ มีประสบการณ์แล้วนะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิป ผู้ชายก็เลี้ยงลูกได้ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชม อี พี ที่สองกันนะครับว่า ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้ชายก็เลี้ยงลูกได้ ด้วยเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ก็ลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ กัปตัน ลืมแนะนำไปเลยนะครับ ลูกชายผมชื่อ น้องกัปตันนะครับ เด็กชายชัยพลนะครับ ก็อายุครบสองเดือนเนี่ย ตอนนี้น่าจะหนักประมาณหกกิโลได้นะครับ ก็น้ำหนักขึ้นมาประมาณสองกิโลกว่าเกือบสามกิโลนะครับ ก็ ก็ กินนมวันละประมาณสามสิบกว่าออนนะครับ บางวันก็สี่สิบออนนะครับ ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ